เพื่อนๆเคยได้ยินหนังสือที่มีชื่อว่า Shams AL Maarif ไหมครับ ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ สิบสาม คุณอามัดอัลบูนี นักวิชาการชาวอาหรับได้เขียนหนังสือ Shams AL Maarif หรือแปลเป็นไทยก็คือแสงสว่างแห่งความรู้ โดยเนื้อหาข้างในจะกล่าวถึงจัตุรัสเวทมนต์ การรวมตัวกันของตัวเลขและกลุ่มคำ ซึ่งผู้เขียนอ้างว่านี่คือหนึ่งในวิธีที่สามารถสื่อสารกับยิน วิญญาณ และเทวดาได้ หนังสือเล่มนี้ถูกแบนโดยกลุ่มคนที่นับถือศาสนาอิสลาม เพราะเนื้อหาที่ว่าด้วยเรื่องของการสื่อสารและอัญเชิญยิน ยินคือภูตผีที่ไม่สามารถออกมาอาละวาดและทำร้ายคนภายนอกได้ แต่หนังสือเล่มนี้ก็เปรียบเสมือนกับคำเชื้อเชิญและประตูมิติที่ให้ยินสามารถออกมาอาละวาดและทำร้ายแก่ผู้อ่านได้ โดยมีติ๊กต็อกเกอร์ชาวต่างชาติจำนวนหนึ่งที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้ และก็พบเจอกับเรื่องแปลกๆ บางก็ว่ามีคนมาจับขาตอนกลางคืน บางก็ว่าได้ยินเสียงเรียกปริศนา บางคนถึงขั้นเจ็บตัวเข้าโรงพยาบาลกันเลยทีเดียว ถ้าทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องจริง ผมก็ขอเตือนว่าเพื่อนๆอย่าไปหาหนังสือเล่มนี้มาอ่าน